คุณเห็นไหม15 วัน ใช่15 วัน แล้วคลิปที่เล่นไป15 วันล่ะครับ ผมก็จะลงแล้วเลยครับแต่ว่า ผมยังไม่อยากลงเลย <laughs> มันทำร้ายจิตใจผมเกินไป <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเราจะเล่นอย่างนี้ครับผมก็คือเราจะไปคาเทียบูโน่พาวเวลเนี่ยเราก็จะเล่น คนต่อไปนะครับอันต่อไปคือพาวเวลบูโน่แล้วก็มาโก้นะครับในอันนี้เป็น DLC เราข้ามไปก่อนไหม เราก็ไปเล่นนี่เลยอะไรเนี่ย เจ้าโอ้โหอ่านชื่อยากกันอีกแล้ว โอเคครับไปเราเล่นงี้เลยเนาะโอเคครับไปกันดีกว่า วันที่1ข้ามเลยแล้วกัน มันนานแค่ไหนกัน อะไรการล้อมมันนานแค่ไหนกันนะ ล้อมพวกกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ในทุกๆคืนเนี่ยเราจะต้องเอาตัวรอดในเมืองนี้ที่เต็มไปด้วยพลซุ่มยิง แล้วก็มีเสียงกระสุนทุกวี่ทุกวันโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ อาหารก็ขาดแคลนผู้คนก็ไม่มีบ้านมาโคและบรูโน่เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเมื่อสงครามเกิดขึ้นเนี่ยพวกเขาก็ อยู่ร่วมกันนะแล้วพวกเขาก็ไปเจอพาวเวล ไม่ใช่เขาไปเจอเพอร์เวลนะครับ นะเป็นมุกเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ผมยิ้มได้พาวเวลชื่อในเท่เหลือเกินเพอร์เวลสิ เขาเนี่ยเป็น ดาวเด่นของฟุตบอลครับ ดูแล้วแล้วเขาเนี่ยก็ไม่มีบ้านนะในสงครามก็เลยต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความหวังโอเคครับมาครับ สิ่งที่เราจะทำอย่างแรกนั่นก็คือหาของครับผมลงไปข้างล่างตรงนี้ได้ไหม ได้นะโอเคแยกย้ายกระจัดกระจายหาของกันดีกว่า ไปไปไปวิ่งไป นี่คือมาโค โอเคครับเก็บของมา เก็บของมา อันนี้ประตูพังเข้าไปได้ครับ เดี๋ยวเราหาของกันสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันโอเคมี lockpick เอาไว้หาของได้ครับ lockpick ตรงนี้เลยเหรอ เอาไงดีหาของก่อนแล้วกัน นี่มันสถานที่เดิมเลยนี่ เหมือนเดิมไหม น่าจะเหมือนเดิมนะครับ งั้นก็แสดงว่า เฮ้ยมีข้างหลังด้วย ผมก็ทำเป็นตกใจไปงั้นแหละเพราะ <laughs> ผมรู้อยู่แล้วว่ามันมีตรงไหนบ้างนะ จริงๆเล่นพวกนี้มันมีบ้านข้างหลังด้วยไม่ใช่เหรอ เอาช่างเถอะครับ อาจจะเป็นแบบสุ่มใหม่ก็ได้แบบเล่นแต่ละรอบไม่เหมือนเดิม โอเคนี่ป่วย งั้นเราไปคราฟของกันแล้วกัน เข้าไปเก็บของ ก็มาเอ้ยเดี๋ยว ครับนี่มาก่อนเลย เอาเยี่ยม <laughs> กดผิดบรูโน่มานี่มาครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน มาโค ไปไหนดี มีแต่ต้องใช้ shovel ทั้งนั้นเลยงั้นรอก่อนก็แล้วกัน หรือว่าเราจะ lockpick สักที่หนึ่งโอเคล็อกสักที่หนึ่งแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อคงไม่ได้แล้วล่ะ ใช้ไปแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราใช้มือขุดไปก่อนแล้วกันเอ้ยตรงนี้ก็ต้องใช้ lockpick อีกโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ shovel lockpick ใช้นี่ก่อนแล้วกัน ครับนี่มาครับมาอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ ไม่แต่ต้องใช้ที่งัดแงะ แกะอะไรเยอะแยะไปหมดเลย shovel แล้วก็ที่ขุดมาแล้วไอ้ไม่ใช่สิอะไรนะ อันนี้มันคืออะไรนะ crowbar นะครับ นี่ก็ลงไปขุดข้างล่างตรงนี้ต่อแล้วกัน พังประตูเข้าไป เร็วๆเข้ารีบๆขุด ทันไหม น่าจะทันอยู่แหละมั้ง อย่าเพิ่งเดินไปถึงนะ ทัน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 สิทัน ทันครับ ว่าไงบ้างข้างบนไปงัดแงะก่อแกะหน่อย โอเคครับได้ของมา มีเพชรมาด้วยเอาไว้เทรดนะ ไปดูซิเราคาบอะไรได้บ้าง ทำเก้าอี้ได้ผมต้องการวิทยุ ผมอยากได้วิทยุเหลือเกิน เก็บของมา ไปงัดอ๋อกดไม่ทัน งัดมา จะว่าไปนี่มันที่เดิมกับพวก ที่ผมเล่นไปเลยนี่พวกคาเทียพาวเวลบูโน่เนี่ย ที่จริงมันต้องเปลี่ยนที่ไม่ใช่เหรอ อ๋อเธออาจจะอย่างที่ผมคิดนั่นแหละอาจจะ เปลี่ยนสถานที่บ้างเพื่อไม่ให้แบบผู้เล่นที่เล่นไปแล้วกลับมา ยังไงล่ะคนที่เล่นซ้ำสองเนี่ยอาจจะสถานที่ไม่เหมือนเดิมไง เพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีเกิดความหลากหลายมากขึ้นเปลี่ยนกลยุทธ์พลิกแพลงไปเรื่อยๆ อ๋ออย่างนี้นี่เอง หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำร้ายจิตใจเรา <laughs> เล่นอันนี้แพ้ไปไม่ใช่ดิเหมือนเล่นไปจบแค่15 วันทุกคนตายหมดอย่างนั้นเหรอเอานี่ไปเลยอะไรเงี้ยโอ้โห ทำไมโหดร้ายจังเนี่ย โอเคครับได้ของมาเยอะเหมือนกัน ND เลยไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าขาดอะไรตรงไหนไปบ้างครับนี่ขาดตรงนี้ ไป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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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 ไปสิ เดี๋ยวเขารีบปีนบันไดเร็วเวลาจะหมดแล้ววันหนึ่งเนี่ย อ๋องานมันง่ายมากเลยเพราะว่าฉันมี shovel ยังไงล่ะ ฉันมีพลั่ว เปิดประตูเอ้ยไม่ใช่เปิดประตูเปิด ตู้ ได้ของมานิดหน่อย ND กันเลยแล้วกันไปจบครับ ND วันนี้เอานี่ไปเลยมาเข้าเพราะว่าเขามีกระเป๋าตั้ง15เนี่ย นี่คืออะไร เพื่อนบ้านเหรอ ตรงนี้อันตรายสถานที่ก็เหมือนกับพวกคาเทียเพอร์เวลเลยเนาะ มาที่นี่แล้วกันเอานี้ไป2อันแล้วกันครับ ไปครับ ที่นี่น่าจะมีคนอยู่ก็เป็นได้ บ้านนี้ มันดูปลอดภัยมากเลยนะเนี่ยเอ้ยข้างในมีคนเอาเวแล้ว เฮ้ย หนูนี่ โถตกใจหมดเลย เกือบจะได้เอาพัวสู้แล้ว โอ้โหของเต็มเลย มีคนไหม ไม่มีเหรอ ถ้ามีคนจะเป็นรูปแบบปล้นนะครับเราเก็บอะไรได้เราเอาไปเลย <laughs> เราหยิบอะไรได้เราเอาไปเลย ช่องยังว่างอยู่อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มีที่ปฐมพยาบาลอยู่เอ้ยไม่ใช่นี่มียา ดีนะเนี่ยเอา shovel มา โอ้ shovel นี่ทำให้งานดีขึ้นเลยนะเนี่ย ทำให้งานง่ายขึ้น คนเดินเนี่ยไม่น่าใช่คนใช่ไหม น่าจะเป็นหนู ถ้าเป็นคนเราก็มี shovel เอาไว้สู้กับพวกเขาอยู่ มี shovel สู้กับเขาได้ ตรงนี้งัดเงะเกาะแกะ งัด งัดเข้าไป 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 เร็วรีบหยิบแล้ว มียาครับมีกระสุนด้วยเดี๋ยววันหลังมาเก็บนะ ว่าไงตรงนี้ใช้ shovel ขุดออกไปใช่ไหม พวกฮะ พวกผู้ก่อการร้ายบล็อกทางตรงนี้ไว้เหรอ เอ๊ะผมอ่านถูกหรือเปล่า เมื่อกี้เขาพูดอะไร ทางข้างหน้าน่าจะเป็นทางออกนะครับงั้นเรามาเก็บของไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเผื่อวันไหนมาเนี่ย เราจะได้มาเอาของกันตรงนี้นะครับ โอ้เอานี่ไปเดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อนเอาเพชรมาน้ำแข็งยังไม่ต้องการตอนนี้น้ำแข็งยังไม่ต้องการตอนนี้ นี่ก็ยังไม่ต้องการตอนนี้ เอาของที่จำเป็นไปเนาะ เดี๋ยวเอาไว้รวมเดี๋ยววิ่งมาวันหลังเอามารวมทีหลังแล้วกัน ว่าไงตรงนี้ มีอะไรไหม ที่นี่เต็มไปด้วย ทรัพยากรมากมายนะครับถ้าอยากปลอดภัยก็เดี๋ยววิ่งมาที่นี่กันก็แล้วกัน งัดเข้าไป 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 เปิดประตู หวัดดีมีอะไรไหมมีจดหมาย อยู่อันนึงในนี้มีอะไร มีอะไรไม่รู้แต่เราเอาแน่นอน เอานี้ไป หนังสือก็ ตรงนี้มีอะไร เอานี้ไปดีกว่า โอเคครับไปได้แค่นี้ ในนี้เขียนว่าอะไรข้อความสั้นข้อความยาว อะไรเนี่ย เอาเถอะเดี๋ยวเอาไว้มาอ่านทีหลังแล้วกันนะครับตอนนี้กลับก่อนดีกว่า ไปแล้วเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ มาโก้กลับไปแล้วมาโก้ อ๋อเมื่อคืนนี้ได้ของมานิดหน่อยนะ โอเคครับ มาพัฒนานี้ก่อนแล้วกันแล้วเราจะ ทำเตียงนะครับ หวังว่าจะทำได้นะ ใครเร็วใครได้อันนี้ใช้ไม้30เลยเหรอ ก็โอเค ใช้เตียงทำเตียง มาหนึ่งอัน วางไว้ตรงนี้วางไว้ไม่ได้อีกแล้วตรงนี้วางไว้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ต้องวางไว้ข้างบนแล้วกัน ไหนดูซิในทำอะไรได้บ้างทำมีดมาก่อนเลยแล้วกัน ช่วยกันทำเตียงหน่อยแล้วกันนะ วันนี้จะมีคนมาเทรดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำเตียงไว้ก่อน เนี่ยทำเตียงไว้ข้างบน โอเคนอนบนนอนล่างเลย ครับมีเสร็จเรียบร้อยทำวิทยุมาไม่ทันทำไม่ได้แย่แล้วรอคนมาเทรด รอคนมาเทรด อีกหน่อยได้ไหมทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้อีก ยังทำอะไรไม่ได้ครับ พัฒนานี้ใช้อะไรบ้าง ใช้นี้30ไม้15โอเค มาปฐมพยาบาลหน่อย ตอนนี้จะมีคนมาเทรดไหมจะมีใครมาบ้านเราไหม โอเคตอนนี้ก็ฮิวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปนอนพักสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ มาโคไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่านายเอาของไปได้เยอะดี นี่อะไรเนี่ย เป็นไปได้ที่มีการเทรดด้วย งั้นเรามาที่นี่ ที่ไหนมีอาหารมั่งไหมเนี่ยแถวเนี้ย <laughs> จะว่าไปเผื่อวันไหนไม่มีอาหารนี่จะต้องวิ่งไป ตรงนี้มีอาหารเยอะมากแต่ว่าอันตรายมากๆเลยแต่เรามีมีดแล้วเราสามารถสู้คนได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ยเป็นไปได้ที่จะมีการเทรด มีอาหารนิดหน่อย ST Mary อะไรเนี่ย คาช มาที่นี่ได้ไหมเป็นไปได้ที่มีการเทรดด้วยมีอาหารนิดหน่อย เราไปลองสำรวจดูหน่อยแล้วกันครับเราพกมีดไป1อัน1เล่ม ไปรอบๆเดินไปรอบๆอะไร หยิบอะไรได้เอาไปก่อนแล้วกันที่มันแลดูอันตรายนะ แต่ว่าเอ๊ะตอนที่ผมอ่านมาเป็นไปได้ที่มีการเทรดหรือเปล่า จำไม่ได้ฮะ ก็ข้อความบนกำแพงนะครับ เราเจอในสวรรค์ เราซ่อนไม่ได้อะไรแปลมั่วผม <laughs> ขอบคุณมากไม่รู้ ยังไงต่อดี ตรงนี้ซ่อนได้ เดินมาก่อนเผื่อจะมีคน เราจะได้ซ่อน ระวังระวังด้วย เฮ้ย มาเทรดกันหน่อยก็ดี อาหาร3ชิ้น มีอย่างอื่นได้เทรดอีกปะ เอานี่ไปเลยตุ๊กตา ไม้เอาไปเลยเนี่ยสถานที่จากเพื่อนบ้านอะไรของนายเองเนี่ยสถานที่บ้านนาย เอาอาหารมาชิ้นเดียวไม่พอไม่มีอะไรน็อตนี่ไหมไปก็ได้ไปแล้ว เอ้ยแลกอะไรสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ แมวไม่ไปไปแล้วไปดีกว่านายเองก็ไปด้วยเราจะไปปล้นนายเนี่ย ไปไกลด้วยไปไปไกล <laughs> ไปไกลไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว โอเคครับ เราจะเดินมา เราหวังว่า เขาจะ ไม่สนใจนะแล้วเขาจะรีบไปโอเคเราก็ตะปีนขึ้นมาครับ เราดูต่อไปว่าจะมีใครหรือเปล่าข้างบนไม่มีใครครับ เคลียร์ไปหาของได้ตามสบาย ชายผู้ตั้งอ้าวคนเทรดของยังอยู่นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรเรามีมีดอยู่เจอใครแทงแทงเลยแทงเลย ข้างบนต้องใช้ซอเบตครับ ไม่รู้สิเราเจอใครเราแทงเลยนะ คนเทรดเราก็ไม่เว้น หวังว่าเดินลงไป เขาจะไม่เห็นเรานะ โอ้โหเสียงดังขนาดนี้ เห็นแน่นอน ซ่อนไว้ก่อน วิ่งแล้ว สู้ไม่ได้ไปแล้ว ก็จะมาแทงเขาโดนเขาแทงซะกัน วิ่งดิกลับดิเฮ้ยกลับดิวิ่งกลับมาทำไมเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยมาเข้านายต้องการอะไร ในติดบั๊กนายรู้ตัวเปล่า นายติดบั๊กอยู่โอเคไปแล้วกะจะมาแทงเขาโดนก็แทงซะกัน <laughs> อะไรของเราเนี่ย วันที่3โอ้ฉัน จะปวดมานิดหน่อยฉันจะไปแทงเขาแต่ฉันก็โดนเขาแทงมา ครับพี่ซีเรียสมากเลย ฉันต้องแข็งแกร่งกว่านี้เพื่อนฉันจะได้ช่วยเพื่อนของฉันได้อ้อบ้าจริงเลยฉันอ้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราผิด <laughs> เราผิดเองนี่ เราไม่รู้ว่าในสู้เขาไม่ได้ เราขอโทษ มาโคดูแย่มากๆเลยหวังว่า มันจะไม่สายเกินไปนะที่จะช่วยเหลืออะไรเขาได้ โอ้ไอ้หมอนี่ไม่ได้แย่อะไรมากครับแค่แทงเขาไม่ได้แค่นั้นเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแทงกับคนอื่นก็ได้อ้อบ้าจริง เลือดไหลเยอะเหลือเกินฉันต้องการความช่วยเหลือ อ๋อมันช่วยได้นิดหน่อยนะ ให้เขานอนพักหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมคาบอะไรเล่นไปก่อนแล้วกันตัดคลิปเลยเนาะ วิทยุมาแล้ว คาบอะไรเล่นไปก่อนดิเอ้ย หรือว่าทำอันนี้ก่อน มีของครบยังอ่ะ วิทยุแล้วกันโอเควิทยุมา วิทยุแถวๆนี้ วางไว้ตรงนี้เลย จะมีคนมาเทรดไหมครับตอนนี้ ไม่น่าจะมีนะ ทำนี่แล้วกัน เอาไว้ทำอาหาร คุณกำลังฟังเรดิโอโพกเล่น เราก็จะมีนู่นนี่นั่นแล้วไว้เดี๋ยวอ่านให้เสร็จก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากพยากรณ์อากาศนะ อันนี้ เกิดการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายในโพกเล่น ทางนั้นก็ ยังไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นในเมืองนะ บางคนก็บอกว่าจะจบด้วยการที่ กลุ่ม ก่อการร้าย ไม่สิจะอาจจะจบด้วยในมือกลุ่มก่อการร้ายก็ได้อันนี้เคยแปลไปแล้วนะครับข่าวมันก็วนๆซ้ำๆเดิมๆ โอเคแต่ไม่เป็นไรเรายังอ๋อมีคนมานะ โอ้โห เราต้องการอาหารขอบคุณมากเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันโชคดีนะไปดีๆมาดีเด้อราตรีสวัสดิ์นะ ไป yes end day ไป เสร็จแน่ มาโก้อีกแล้วเหรอโอ้ยเขาพักผ่อนบ้างเถอะไปกัน เพอร์เวลพาวเวลเพอร์เวลสิ มีอาหารมีนู่นนี่นั่นเป็นบ้านเงียบๆนะครับ Quiet House ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ เอาไงดีเรามีดไปแทงไปสู้เลยไหมมันอันตรายอยู่นะเนี่ย ไม่รู้เราจะเจอเหตุการณ์อะไรครับ ถ้าแทงได้สู้ได้ก็เอา มันสู้ได้อยู่แล้วแหละ มีมีดอะ ตามหาของไปเรื่อยๆเผื่อจะมี อะไรสักอย่างให้นะ ถ้าตัวละครเราตายนี่ ตัวละครอื่นก็จะเสียใจด้วยนะครับ แต่ถ้าตัวละครในเกมตายผมก็เสียใจเหมือนกัน <laughs> อะไรอะ อะไรอะข้างในนั้นเกิดอะไรขึ้น แท่งยืนขอบคุณมาก หาอะไร อยู่เหรอ หาอาหารเนี่ย อาหารงั้นเหรอ ผู้หญิงอย่างเธอต้องการอาหารอย่างนั้นเหรอ มันจะข่มขืนนะครับ งั้นก็มากับฉันสิ คุณยังไงเดียเราจะสนุกไปด้วยกันนะ ไม่ฉันกลัวฉันทำไม่ได้ เอาน่าเธอทำได้ แทงแม่งเลย เฮ้ยสู้มัน แทงมันสิ <laughs> มันมีปืน เอ้ามันร่วงแล้วเหรอ สองจึกตาย เห็นไหมครับเรามีมีดเราสู้ปืนเอ้ยเราสู้ปืนได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นนะไปแล้วเหรอเฮ้ยเราอุตส่าห์ช่วยเราหน่อยสักนิดหนึ่งได้ไหม เราก็ ไปไหนเรา หายไปเลยอ่ะ หวังว่าที่นี่จะไม่มีใครอีกนะ ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวเราก็แทงกับเขาเอง จะว่าไปเราจะไปฆ่าคนแบบ แบบโอ้ยเหมือนไส้เจ้านี้จังเลยฆ่าเลยดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับบางคนแบบเป็นอย่างคนไร้บ้านเงี้ยเรา เอ้ยฆ่าเลยดีกว่า มันจะทำให้ตัวละครเราเสียใจนะครับ จะไม่ตัวละครเราเศร้านะอยู่ดีๆไปฆ่าคนในบ้านไปแล้วนายทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ครับนายมันปีศาจ เฮ้ยเราหาอาหารนะเนี่ย นอกจากหาอาหารแล้วก็หาของนิดหน่อยด้วยเอาไว้ครับ จะว่าไปเราต้องการไม้เนี่ยมีไม้ให้หน่อยไหม มีครับ ของเต็มละเอาอันนี้ออกไปก่อนยังไม่ต้องการอะไรต้องมากนะ มีอาหารให้หรือเปล่าเนี่ยผมว่าอาจจะต้องออกไปข้างนอกตรงนี้ซ่อนได้ครับตรงนี้มีรถอยู่ใช่ไหมใช่เป็นรถ ว่าไงมีอาหารได้ไหมไม่มีเลยเอานี่มาก็ได้ มีอาหารเลยเหรอ ตรงนี้เป็นประตู ตรงนี้มีอาหารให้ไหม นี่มันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะไม่มีอาหารเลยเหรอ มีนิดหน่อยครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอาไว้ก่อนกินอาหารได้ ข้างล่างนี่ไปได้หรือเปล่า ไปได้ไปได้นี่ไง เจอบันได ทางลงมาทางซ้าย ซ้ายก่อนแล้วกันทางนี้มีอาหารไหมหาอาหารอาหารมา อาหารไม่มี อาหารกระป๋องอะไรก็ได้ที่เป็นอาหารกินได้ มีไหมไม่มีเลย พังเข้าไปพังเข้าไปที่นี่เรายึดแล้วเรายึดแล้วไม่รู้มั่ว <laughs> ที่นี่มีอะไรอาจจะมีคนซ่อนอาหารไว้ใต้เตียงก็ได้ ว่าไงมีไหมมียาครับผมแต่เอาไปไม่ได้ครับ เอานี่เอาไปก่อนแค่2ชิ้นเองเดี๋ยววันหลังมาเอาใหม่แล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาไป2อันเลยสิ มันไม่ทับกันเอ้ยมันทับกันใช่ไหมทับครับ ทับกันได้ก็โอเคคุยกันง่ายหน่อย ต้องมีเอ้ยโอ้โหไม่ได้เอาโชเวอร์มา ไม่เป็นไรเสียเวลาขุดนิดหน่อยก็เอา เราต้องการอาหาร โอ้ยตัวนี้ต้องใช้โชเวอร์ด้วยนั่นเนี่ยมันจะได้เสร็จงานเร็ว เราก็ลืมคิดไปเหมือนกัน เร็วเข้าเร็ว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  เราต้องการอาหาร ในตู้นั้นจะมีอาหารหรือเปล่าเนี่ยอาจจะมีก็ได้ แข่งกับเวลา เฮ้ยเร็ว มาครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วเพอร์เวล ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วสู้สู้สู้เขาสู้เขาทุกคนส่งกำลังใจให้เพอร์เวล นายทำได้ นายทำได้นายทำได้เราจะเป็นนักขุดชิงแชมป์ระดับจักรวาล ระดับโลกไม่เอาเราไประดับจักรวาลกันเลย เราเข้ารีบขุดมา มันจะพังแล้ว power power เร็วเข้า purple สิ purple purple เร็ว purple เพื่อนๆรอในอยู่ ทุกคนรอในอยู่ เราก็รอในอยู่ เร็วขุดเร็ว เร็ว เวลามันจะ อ้อเยี่ยมเลย นายแข็งแกร่งมาก power นักขุดระดับจักรวาลโอเค เข้าไม่ได้อีก โอ้โห ประตูล็อกต้องใช้ crowbar lockpick มาเปิด เอา crowbar ดีกว่าครับ lockpick มันใช้ได้แค่ครั้งเดียว ข้างบนนี้ผมมายังเนี่ย เอ้าเฮ้ย ขึ้นขึ้นลงลงยังไงเนี่ย มีอาหารไหมขออาหารหน่อย อาหาร เอาอาหารมา มันอยู่ไหน เอาอาหารมาสิ เอาอาหารไหมค่ะ อาหารเอาไปข้างบนไม่ได้อีก แย่เลย ต้องตะปีนตะปายอะไรสักอย่างหนึ่งไปป่ะ โอเคไม่เป็นไรกลับเลยกลับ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 เลย เอามาแค่นี้ก็คุ้มแล้วมีอาวุธปืนด้วยสามารถป้องกันตัวได้ จะได้ไม่ต้องมีใครเศร้าเพราะว่าโดนปล้นบ่อยๆ วันที่4แล้ว โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอในใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ คลิป EP 3 ของพวก Power Cartier อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวผมลงนะครับ โดนนี่คือสิ่งที่ขโมยไป2ชิ้นรับเล็กขโมยน้อยในอนาคตก็จะขโมยเยอะไปกว่านี้แน่นอน